สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งคลิปนี้มาเบิ่งพ่อลูกคู่บุญเพิ่นหยอกกันนะครับเพิ่นถามลูกสาวเพิ่นว่าทรงผมนี่ได้มาแต่ไส ลูกสาวเพิ่นก็ตอบว่าฮู้จักบ่ทรงผมเขาแมงคามคุณแม่โจโจ้
น้ำอีกแล้ว
คุณแม่อะไรนะอุ๋งอิงเรียกเรียกพ่อโจว่าแม่อะไรนะ
แม่โจโจ้
แม่เจเจ
ค่ะ ทรงผมได้มาใช่ก่อน
ช่างผมยังบ่จำอัน ช่างเอ็นจีรีแลกให้
ไปเมือง อืมช่างแอง
เห็นเขา
รีแลก
จี้
มันรีแลกอีหยังล่ะหนู
เรียก
ได้นะ
ออกแบบให้
เอาแบบให้เห็นพอเห็นอยู่บ่เขาไม่ข้ามนะ
เออ
เขาไม่ข้าม
เอาอีหลีเด้สมัยนี้เขามาแมงข้ามนี่
รู้จักอยู่
เด็กน้อยรุ่นใหม่นี่
บ่รู้จักบ่
แม่น
แม่น
ด้วงค่ะด้วง
แม่นที่มันมีเขา
แมงข้ามแมงขับเหนียวเดี๋ยวนี้อีหลี
แม่นแม่น
ยุคนี้นี่
บ่ เราต้องไป
เด็กน้อยรุ่นใหม่นี่
อันไหนอีก
เพราะว่าสมัยตะกี้เนาะรุ่นนุ่มโจเอามาส้นกันเนาะเอากล้วยมาเลี้ยงให้มันกินเนาะแม่นบ่ล่ะ
มาส้นกันส้นกันแม่นแม่น แม่นแม่น ครับ เออ
มันกินหวานหวาน
เออ
เอามาสู่กัน
กินอ้อย
สู้กัน
อุ๊ยแล้วมาตีกันนะว่าซั่น
เอามากัดกัน
ส้นกัน
เอาเอาเขามันมาชนกันนะนะ
เออเขามาส้นกันไปหาสั้นเอาที่ต้นลามไหม
แม่นแม่นนั่นแหละ
เออบัดนี้ยุคนี้มันบ่มันหายไปเด้บ่ค่อยเห็นวัยรุ่น
หายไปแล้วมัน
มันบ่ได้หายเทิงเวทีพ่อน่ะบักหลายหนึ่ง
มีภาคภาคเหนือเขาจะมีเลยนะ
อืม
โอ้ไม่ข้าม
ก็สิอายุหลายเติบตัว
อิหยัง
แมงคามนั่นแหล้ว
จักว่าต้นลาม
มันสิมาแต่ไส
อายุหลายเติบอยู่เด้อ
โอ้ยมีแต่กุจีน้อยตัวนี้
มืออยู่หนองคายเต็มเลย
ผมยังบ่รู้จักนี่ต้นลาม
แม่นแฮ่งเต็มเบิดเลยแมงคามน่ะ
ต้นลามเป็นต้นไงต้นลามหมู
บ่
พ่อโจนั่นเลาบ่เอามาซนดอก
เออหนุ่มโจรู้จักว่าต้นลาม
เลาจะไปทอดกิน
ไปเนาะ